สวัสดีค่ะมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะพี่สมบัติวงศรีดา สวัสดีจ้า เจนเอาถ้าเกิดว่าซองไปอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละแล้วทีนี้พอมาถึงวันหยุดยาวอย่างวันที่5 ธันวาที่จะถึงเนี่ยก็เลยบอกถามเฮียบอกเฮียเอาไงดี ฟองใหญ่ๆเนาะ ฟองใหญ่มาก รู้สึกทานไป 3-4 ฟองนี่ก็จะแบบ อิ่มไปหลายวันเลยเนาะ โอ้ เจนต้องนั่นอะคูณ3เลยนั่นน่ะใช่ไหมแต่ก็ยังแบบดูสวีทกันอยู่เลยอะดูแบบว่าเหมือนกำลังแบบว่า อินเลยแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ คือเจนแบบตะลอน <laughs> ไปทุกจังหวัดเลยแล้วไม่ได้พักทานข้าวยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยงานเยอะช่วงนี้ปีใหม่ก็เร่งงานหน่อยเร่งงานส่งลูกค้างานจะเยอะมาก อะไรเจนก็ชอบไปอย่างนั้นตั้งแต่ทุกปีคือเราไม่ได้ทำกฐินมา 2-3 ปีส่วนมากเราก็จะเป็นเจ้าภาพร่วม ก็จะไปบ้างไม่ไปบ้างถึงไม่ไปแล้วก็ฝากเพื่อนๆดู ลูกใหญ่มากใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไปทำไอ้นี่เนาะไปต้มแล้วทำสลัดครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาทีพอเพราะว่าเจนจะไปข้างนอก จะรีบไปซื้อของเดี๋ยวห้างปิดก่อน ไปซื้อของเข้าที่สนามฟุตบอลค่ะ อังคารถึงศุกร์เนี่ยยังทำเงินไม่ได้เท่ากับวันเสาร์วันเดียวนั่นแหละเจนจะไม่ค่อยหยุดไปไหนเลยเจนทำร้านอาหารมา15 ปีแทบจะไม่มีวันหยุดอย่างจะ ดารานีเอาไป1 ฟอง ฟองเขาเป็นสีชมพูเลยนะไข่เป็ดที่อยู่ทุ่งนาใช่ไหมกลับบ้านสารคามอยากจะกลับบ้านสารคามหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดอะเจนต้องไปหลังเทศกาลหรือไปหลังจากว่าสมมุติว่าเป็นวันที่1ที่เป็นวันที่อยากรู้ไหมดารานี้พี่สมบัติ ระหว่างไก่งวงก็คือไก่งวงใช่ไหม จะมืดแล้วนะคะทางเหนือ น่าจะมืดแล้วแหละ เพราะช่วงนี้ก็ 5:30 ขนาดกรุงเทพแท้ๆยังแบบว่า เป็นมืดๆแล้วค่ะไป3จะอยู่ในโซนร้านอาหารและร้านอาหารถ้าเป็นศุกร์เสาร์นี่เจนก็อยู่ถึงตี 5บางทีอยู่ยันเช้ากับลูกค้าก็มีทำ3ธุรกิจอ่ะแม่เล็กคิดดูค่ะพี่สมบัติตัวใหญ่กับขาวๆอะค่ะ นั่นแหละเขาเรียกเป็ดอะไรอะเจนก็จำไม่ได้ แล้วเป็ดไอ้นั่นเขาเรียกอะไรเจนก็จะจ้างเขาวันละ2 วงนั่นแหละนอกนั้นคือเจนทำทุกหน้าที่หมดไม่ว่าจะทั้งเช็คบิลเองเป็นแคชเชียร์เป็นแม่ครัว ไม่น่าจะผอมง่ายๆเพราะขนมทานเยอะ ขนมทานเยอะมาก อ่อนซ้อนอะถ้าเราล้างให้มองไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะ ได้ไหม นี่ตอนนี้เจนก็ไลฟ์สดมาถึงครึ่ง เราไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงพอ เปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ยืนยันตัวตน ตัวใหญ่ๆสีขาวๆใช่ค่ะ ดูไข่ ล้างมาอย่างสะอาดแล้วเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวไปเก็บไว้ในตู้เย็นสวยฟองสวยๆน่าทำไข่เจียวกินทำไข่เจียวหอมๆมื้อเช้าเนาะทำมื้อเช้าอร่อยอร่อย <laughs> มันฟองใหญ่เกินเนาะดูดิ ดูไข่เป็ดธรรมดากับไข่เป็ดนี่อุ้ย ดูสิคะเพื่อนๆดูสิ เริ่มต้นตั้งแต่เขาค้อเพชรบูรณ์ อ่ะปีถัดไปก็จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรนะคะที่อยู่เหนือสุดพี่ก็เพิ่งกินปลาร้าเมื่อกี้ใช่ไหมอร่อยเนาะเจนกินไปเจนกินกับมะม่วงพี่สมบัติ มีก็จำชื่อไม่ได้มีก็เลยเอามาชิมดูมาชิมดู เนี่ยน่าทานไหม ปลาบองอร่อยมาก อร่อยจริงๆอร่อยแบบว่ามีคนมาขอเป็ด เขาเรียกอะไรนะเป็ดเทพหรือเป็ดเทศนะคะแม่เล็กเจนก็ไม่แน่ใจอ่ะ ที่เป็นตัวสีขาวๆอะค่ะ วันนี้งดจ้าใช่ไหมคะแม่เล็กอาทุกคนทำคลิปถึงไหนแล้วคะวันนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆจะเงียบๆไปเนาะเหมือนกับวันนี้เป็นวันลอยกระทงแล้วไปลอยกระทงกันหมดแล้วก็ เงียบเหงากันหมดเลยใช่ไหมคะห้างปิดก่อน มาแล้วนี่ไงดารณีจันทบุตร ดารณีพี่เจนเพิ่งจะพูดถึงดารณีอยู่ก็มีจุดมุ่งหมายนะอย่างเราคิดว่าเราจะไปเชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่เราจะไปลำปางก็คือลำปางแต่ว่าเราผ่านจังหวัดไหนเราก็จะแวะนอนที่นั่นอะไรจุดเที่ยงตอนนี้แล้วมื้อเย็นสงสัยเฮียจะ ไม่ทานเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะสาวพึ่งสาวแพร่สตอรี่ ไข่อะไรคะมีไข่เป็ด 4:30ถึง 4:50ค่ะ แล้วก็พอ 5 โมงอ่ะเจนก็จะมาไลฟ์บ้านไร่เจนกมล อย่างสะอาดแล้วค่ะ เอาน้ำยาล้างจานล้างอันนี้เป็นไข่พิเศษหน่อย ฟองใหญ่ไหมคะเพื่อนๆทานฟองเดียวนี่ทานได้ทั้งหมู่บ้าน กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ ไม่ใหญ่ป่ะพี่น้อง ไข่สวย มีก็จำชื่อไม่ได้มีก็เลยเอามาชิมดูมาชิมดู เนี่ยน่าทานไหม สวัสดีค่ะพี่โก้สุดแขน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทายนะคะ บรรยากาศดีดีชอบเลยนุ่มๆใช่ไหมคะแม่เล็กนี่ เหมาะสำหรับมื้อเช้าเลยค่ะนะคะแม่เล็กกาแฟสักกาแฟร้อนๆสักถ้วยหรือว่านมร้อนๆมื้อเช้าอร่อยอร่อย เฮียทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยเฮียทานมื้อครึ่ง 7 โมงเฮียต้องตื่นละตื่นเช้าเข้าโรงงาน บ่ายไปตลาดซื้อของเพื่อจะเตรียมเข้าของร้านอาหาร แล้วก็ เป็ด เขาเรียกอะไรนะเป็ดเทพหรือเป็ดเทศนะคะแม่เล็กเจนก็ไม่แน่ใจอ่ะ ที่เป็นตัวสีขาวๆอะค่ะ วันนี้งดจ้าใช่ไหมคะแม่เล็ก แล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นพระจันทร์ที่แบบในรอบปีมีเมื่อคืนนี่แหละที่สวยที่สุดแล้วเขาบอก แต่บางทีก็จะมีพระจันทร์ที่แบบสวยมากแต่บางทีก็เจอเมฆเยอะกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกมีแต่ของกินยิ่งตอนที่เจนไลฟ์สดใหม่ๆอ่ะเจนไม่รู้เจนจะพูดอะไรเจนก็หาของมากินหาข้าวหาส้มตำหา <coughs> เจนทำคนเดียวก่อนที่จะมารู้จักกับเฮียเจนก็ทำร้านอาหาร ทำกับข้าวเองจ่ายตลาดเองรับลูกค้าเองไปไหนนะอาทิตย์ที่แล้วกะจะไม่ไปไหนแล้วก็จะพักแล้วก็อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยค่ะ3 4 5เนี่ย3 4 5เนี่ยเจนกะว่าจะอาจจะไปเที่ยวเหนือเจนกมลพอลงจากบ้านไร่เจนกมลเสร็จเจนก็ไปไลฟ์สดมามิเจนอีกรอบนึงจนถึง5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนพอประมาณ5 ทุ่มครึ่งหรือเที่ยงอยากรู้ไหมดารานี้พี่สมบัติ ระหว่างไก่งวงก็คือไก่งวงใช่ไหม ไปลอยกระทงกันที่ไหนมาคะเพื่อนๆเจนไปลอยที่แม่น้ำนครชัยศรีมานะคะคนไม่ค่อยเยอะค่ะไปลอยกระทงที่วัดไทยวะพี่สมบัติตัวใหญ่กับขาวๆอะค่ะ นั่นแหละเขาเรียกเป็ดอะไรอะเจนก็จำไม่ได้ แล้วเป็ดไอ้นั่นเขาเรียกอะไร มันก็เลยกลายเป็นแบบบางทีเราทำงานหนึกแล้วเราเหนื่อย เหนื่อยมันก็หิวไม่ทานก็นอนไม่หลับแต่ก็ไม่ได้ทานเยอะนะเจนเป็นคนทานแบบจุกดีสวัสดีค่ะพี่โก้สุดแขน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทายนะคะ บรรยากาศดีดี วันนี้ใครได้อะไรทานบ้างเอ่ย วันนี้บ้านไร่เจนกมลก็จะทำเมนูไข่ค่ะ เมนูไข่ ก็จะมีไข่เที่ยงตอนนี้แล้วมื้อเย็นสงสัยเฮียจะ ไม่ทานเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะสาวพึ่งสาวแพร่สตอรี่ ไข่อะไรคะมีไข่เป็ดเพื่อนเบื่อ แต่ก็เนาะก็นั่นแหละค่ะอาทิตย์หนึ่งสัก2 วันแม่เล็กอาทิตย์หนึ่งไลฟ์สดสัก2 วัน พี่สมบัติลูกสาวจะ ผอมได้ไงคะแม่เล็กหอมจังเลยอ่ะ หอม หอมประมาณว่าหอมอะไรนะ อะไรนะที่เขาทำเค้กกันน้องพึ่ง หอมกลิ่นพวกอะไรนะ พวกชีสพวกอะไรประมาณเนี้ยหอมหอมอ่ะ ของ <laughs> น่าเอาไปทำไอ้นี่เนาะสลัดเนาะ สลัดไข่ นี่น่าทานมากดูเถอะค่ะ บอแมนบอแมนคนละอันใช่ไหมดารณี ระหว่างไก่งวงกับเป็ดเทพนี่คนละอันใช่ไหมไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ หรือเว้นวันก็ได้ค่ะไลฟ์วันละ20 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ เป็ดพันธุ์อะไรคะ ไม่ลืมแท้แน่นอน แต่วันนี้เจนก็อาจจะไลฟ์สดได้ไม่นานนะคะ อาจจะไลฟ์สดแค่ กินเดี๋ยวจะเอาเป็นนั่นแหละให้ลูกน้องที่ทำงานที่โรงงาน โอ้ยเค้กข่อยเค้กเค้กเค้ก ตรงเช็คอินที่นั่นที่ไหนแบบว่าบรรยากาศดีก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ พ่อเขาเป็นคนใจดีใช่ไหมคะแม่เล็ก เหมือนกันเหมือนกัน ฟองใหญ่ๆเนาะ ฟองใหญ่มาก รู้สึกทานไป 3-4 ฟองนี่ก็จะแบบ อิ่มไปหลายวันเลยเนาะ แพร่ไอ้ที่พะเยา แล้วก็จะเป็นเชียงใหม่เป็นลำปาง แล้วก็เป็นแพร่ก็จะไปที่บอกที่ว่าเจนไปมาค่ะ ไปทุกปีค่ะ ปีที่แล้ว ขนมกินหอยหลายหลายพี่น้อง เป็นตาข่อย อุดมสมบูรณ์อยู่ดอก แต่น้ำยาล้างจานล้างแล้ว ล้างเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันก็เลยกลายเป็นเย็นเย็นอะรู้สึกดีจังเลย เจนอังคารถึงศุกร์เนี่ยยังทำเงินไม่ได้เท่ากับวันเสาร์วันเดียวนั่นแหละเจนจะไม่ค่อยหยุดไปไหนเลย เจนทำร้านอาหารมา15 ปีแทบจะไม่มีวันหยุดอย่างจะ5 ธันวาแต่มาปีนี้เจนแบบไม่มีเวลาหยุดเลยก็เลยแบบ อาจจะพักก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง สบายดีจ้ะน้องเจนไม่น่าจะผอมง่ายๆเพราะขนมทานเยอะ ขนมทานเยอะมาก